17 พฤษภาคม วันพระราชพิธี พืชมงคล จรดพระนั่งคัน แลกนาขวัญค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่ากองสลากเขาใบ้เลขอะไรในงวดนี้ หลายคนบอกว่าจะเป็น 17 หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ วันนี้อาจารย์มีข้อมูลมาบอกให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ แต่ที่รู้ๆวันพืชมงคลตรงกับวันที่ 17 พฤษภาคม ในปีนี้ 2566 ตรงกับวันพุธนะคะ แต่ก่อนอื่นทุกคนไปดูกันสักนิดนึงค่ะว่าวันพืชมงคลเริ่มต้นอย่างไรบ้างค่ะ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนั่งคันแลกนาขวัญกระทำในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 จนถึงสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ตามแบบสมัยอยุธยา เพื่อให้เกิดเป็นความสิริมงคลแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารก่อนที่จะนำไปหว่านไถ เรียกพระราชพิธีนี้ว่าพระราชพิธีพืชมงคล เมื่อรวมพระราชพิธีสองพระราชพิธีแล้วจะเรียกกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนั่งคันแลกนาขวัญ ซึ่งต้องบอกว่าพิธีนี้จัด2วัน วันแรกคือพิธีสงฆ์วันที่2เป็นพิธีพราหมณ์ค่ะ แน่นอนว่าหลายคนกำลังมองหาเลขเด็ดต้องบอกว่าปีพุทธศักราช 2483 รัฐบาลกำหนดให้มีพระราชพิธีเฉพาะพระราชพิธีพืชมงคลเท่านั้นค่ะต่อมาในปีนี้ 2566 กรมปศุสัตว์ได้คัดเลือกพระโคจำนวน2คู่เพื่อเข้าร่วมในพระราชพิธีค่ะ พระโคแลกนาขวัญ1คู่ได้แก่พระโคพอและพระโคเพียง ส่วนพระโคสำรอง1คู่ได้แก่พระโคเพิ่มและพระโคพูนเมื่อเรารู้ประวัติกันคร่าวๆแล้วนะคะ ที่สำคัญกองสลากเขาใบพระโคมาขนาดนี้ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนตีเลขพระโคอย่างไร อาจารย์บอกแบบเน้นๆตรงๆให้ทุกคนจดตามกันเลยนะคะสำหรับพระโคเขาตีเป็นเลข2ค่ะ และเลขที่ควรมีก็คือ931นั่นเองนะคะ เลขเด็ดพระโคงวดนี้ หลายคนตี2หลายคนตี4แต่ให้เน้นหนักๆคือ24นะคะ2ตัวอาจารย์จัดให้เลย4131 3949ค่ะ และ3ตัวตรงแบบเน้นๆ945ฟังอีกครั้งนะคะ พระโคตีเลข3ตัวตรงเน้นๆ945รีบหาซื้อรางวัลใหญ่ให้ได้ค่ะ แต่นอกจากพระโคแล้วกองสลากก็ยังใบเลขเพิ่มอีกนะคะ เพราะในนี้มีผู้ชายถึง5คนค่ะ และผู้ชายเนี่ยเขาตีเป็นเลข3อาจารย์ให้แบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ53 35หรือว่า3ตัวตรงเนี่ยจะมาจับคู่รวมกันก็ได้นะคะ435 935ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นได้เลยค่ะ หลายคนบอกว่าอาจารย์ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเห็นมีคันไถด้วยนะ เอาล่ะวันนี้รู้ใช่ไหมคะคันไถนี้สร้างขึ้นเมื่อปีไหนใบให้อีกตัวสุดท้ายนะคะคันไถที่ใช้ในปี 2566 สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2538 ค่ะ เน้นๆตรงตามต้นฉบับเลยนะคะ 538 ค่ะ โอ้โห เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเลข 4 เลข 3 ก็เป็นเลขตรงใจกับอาจารย์เหมือนกันค่ะ กองสลากเขาใบขนาดนี้แล้วเราจะไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องซื้อค่ะ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยนะ เขาบอกวันมาเลยนะคะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราไปดูกำลังวันกันค่ะสำหรับปีนี้ 2566 วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนั่งคันแรกนาขวัญจะตรงกับวันที่ 18 นะคะ แต่วันที่ 17 เนี่ยเป็นวันพืชมงคลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ดูกำลังของเลขมงคลให้นะคะกำลังเลขมงคลของวันพืชมงคล ได้แก่วันพุธแรม 13 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะรหัสรวยนะคะ 437615 ฟันธงรางวัลที่ 1 ค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ รหัสรวยงวดนี้ 437615 ใครชอบตัวไหนพิมพ์บอกอาจารย์ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ต้องบอกว่ากองสลากเนี่ยเขาใบเลขได้ดีมากเลยนะคะ เพราะเลขดันมาตรงกับเลขของกำลังวันอังคารหลายตัวเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าซื้อแค่ 17 นะ 1718 น่าสนใจมากๆค่ะ รหัสที่อาจารย์ให้ไป 3 ตัวตรงอยู่ในนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งชอบตัวไหนพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ 437615 ตารางนี้ใครที่ซื้อตามรวยแน่นอน จากรายการวิเคราะห์ปกสลากแบบอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริง และที่สำคัญหลายคนบอกว่าจับคู่ไม่เป็นอาจารย์จับให้หน่อย เอาล่ะ วันนี้เรามาจับคู่ให้กันแบบฟรีๆ ขอเชิญทุกท่านเข้ากลุ่มฟรีที่ LINE @ส้ม FC เป็นกลุ่มเลขรัฐบาลไทยหวยลาว แจกฟรีทุกวัน แจกฟรีทุกชั่วโมง ใครที่เล่นหวยลาว หวยไทย หวยฮานอย เข้าไปกดลิงก์นี้รับฟรีนะคะ เลข 3 ตัวตรงเข้ากลุ่ม VIP หรือแอดไลน์@ส้ม FC เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องตกใจเลยค่ะ เพราะว่าเลขเยอะอาจารย์ก็จับให้ค่ะ ไปดูในกลุ่มนะคะว่าเน้นตัวไหนใครที่อยากรวย อย่าลืมนะรหัสนี้ 437615 งวดนี้รวยจากปกสลากอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วใช่ไหมคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วตามเข้าไปในกลุ่ม VIP ได้เลย ตามเข้าไปที่ LINE @ส้ม FC แล้วเจออาจารย์ใน LINE นะคะ อาจารย์รอส่งเลขให้อยู่ค่ะ แบบ 3 ตัวเน้นๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ